ดันดอน75เห็นเขาติดกันเยอะแยะโอ้โผล่มาก็บึ้มไปเลย1ตัวนี่ไงไม่สนหน้าพระอินทร์พระพรหม
85 ผ่านไงครับ ลาเดสเน้นไรครับ
กด auto ออกครับผมพอบึ้มมาแล้วกด auto ออกเสร็จแล้วเราก็ โล่ไว้ก่อนโล่ไว้ก่อนลาเดสไม่ต้องโล่นะโล่แค่ตัวเดียว โล่ใส่ให้ กับจูเลียสนะครับจะได้เอาจูเลียสสะท้อน ถ้ามันตีออกมาจูเลียสจะได้สะท้อนเพิ่ม def หน่อยนิดนึง ตีใครตีจูเลียสป่ะนั่นแหละตีจูเลียสจูเลียสสะท้อนกลับป้าบ <laughs> แค่นั้นแหละเกตตีขวาไปครับเพราะไงจูเลียสเบิ้ลอีกครั้งก็ตายแล้วครับ ตีไปปั๊บปั๊บงามๆครับ ด้านขวาไม่ต้องทำอะไรแล้ว wave แรกน่าจะสะดวกสบาย เฮฮาปาจิงโกะ ตีใครตีลาเดสตีไปเถอะ ตีไปหนึ่งทีไปครับ
85 ผ่านไงครับ
ต่อไปก็เป็นบอสบอสก็ให้มันตีมาก่อน 1 ตัวแล้วตีตัวที่2
คาโฮโนะดีไหมครับ
2ตัวไม่ตายยังถึกยังทนยังไหวครับ เล่นเป็นตัวขวาก่อนก็ได้ ต่อไปก็โล่มาไม่ทันเบิร์ดแม่งเลยมันไส้ เดี๋ยวเราจะไปเอาที่โล่ลาเดสแทนครับผมเพราะว่าโล่เราใช้โล่ไปแล้วครับโล่ลาเดสมาแทนไอ้ตัวนี้เอามากึ่งหนึ่งนิดนึงนิดนึงประมาณ 20,000 กว่าฮิวมิโมซ่าทับ 30,000 กว่า ใบใครเมื่อกี้ ใบมิโมเหรอใบมิโมช่างมันครับผมไอจูเลียสตายเกิด จูเลียสตายเกิดขึ้นมาแล้วเราใบไปคนหนึ่งใบใครก็ได้ครับถ้าเป็นผมผมก็ใบนี่แหละครับใบตัว attack ลม ปั๊บใบ attack ลมตัวขวามีโดน skill ห้ามใบด้วยครับผม skill ตัวนี้ไหนล่ะ ตัวขวาครับผมจะโดน skill นี้ไปด้วยหยุดเวลามันบอกว่าเพิ่ม cooldown skill 2ครับผม1 turn เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ skill 2ไม่ได้ถ้ามันใช้ skill 2มาโล่ย้ำไปเลยตัวนี้โล่ย้ำที่จูเลียสอย่าไปใส่โนเอลจะเอาจูเลียสสะท้อนกลับแรงๆโอเคนะครับ ใส่ buff ไปด้วย เพิ่ม def buff ไปด้วยไม่ใช่เพิ่ม def buff เพิ่มโล่ไปด้วยครับเพิ่มพลังป้องกันแต่แล้วตัวนี้เราโดนปิดกั้นมาใช่ไหมครับเราโดนปิดกั้นมาเราเลือกตีก็ได้เพราะว่ายังไงก็ได้ฮิวอยู่แล้วป้างไปฮิวจูเลียส ตัวแทงดูตีนครับตัวแทงดูตีนตัวแทงดูตีนไปเอาเราย้ำใครเราย้ำความจริงตัวไหนเลือดน้อยเราย้ำตัวนั้นก็ได้ตัวขวาเลือดน้อยย้ำขวาก็ได้ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาย้ำได้หมด ตีไปบอกแล้วพวกนี้มันไม่เก่ง ดูจึ๊บไม่ติดพิษไม่ติดพิษไม่เป็นไรครับผม ฮิวไหมไม่ฮิวครับตีปกติไป ต่อไปย้ำหนึ่งตีหนึ่งสะท้อนครับสะท้อนกลับครับตีจูเลียสไหมไม่ตีจูเลียสไปตีลาเดสไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ก็ย้ำเข้าไป แค่นั้นแหละ โนเอลโนเอลว่าไงโนเอลย้ำไปต่อครับโล่มาไม่ถึง ราเดสลาเดสเพิ่ม def ไปก่อนเลยผมเผื่อโดนตี ตีเข้าไป ไปปุ๊บโอเคจูเลียสโดนลาเดสโดนโอเคครับผมตัวนี้ก็ฮิวเท่านั้นที่ครองโลกวิ่งโอเคอีก 20,000 กว่าลาเดสโดนครับผมเนื่องจากเป็นแท้งมันจะดูดตีน ก็ตีขวายัดขวาให้ตายไม่ตายไม่เป็นไรรอยัดเพิ่มเอาโล่ไว้ก่อน โล่อย่าลืมโล่อัดใส่จูเลียสตัวเดียวครับอย่าไปใส่ตัวของโนเอลเพราะว่าโนเอลสะท้อนไปมัน damage มันน้อยเอาจูเลียสสะท้อน damage เยอะกว่าตีเป็นตัวไปนะครับ ตีขวา โอเคนะ อ่ะโดนไอ้ลังไหมนี้สะท้อนไม่ได้ไม่เป็นไรครับรอรอบหน้าก็ได้ครับฮิวอัดเลยไหมฮิวอัดเลยก็ได้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเราฮิวอัดไปเลยครับ จะวิ่ง30,000 30,000 30,000อ้าวฮิวอัดไปแล้วจะบ้าตายไม่เป็นไรครับผมจูเลียสตายไปตัวเดียวไม่เป็นไรเมื่อกี้พลาดเองไม่เป็นไรอยู่3ตัวก็เจริญพวงได้เหมือนกันโอเคอันนี้ผมพลาดเองนี่ผมพลาดเอง
80 หน่อยครับไม่มีมัสวิลเลียม
ใครไม่พลาดก็ไม่ต้องใช้แบบเมื่อกี้ก็ได้เมื่อกี้มันโดนลังไหมอยู่มันไม่โดนฮิวโอเคนะครับตีไปอีกทีนึง ผ่านแล้วมั้ง ตีตุ้ม ลาเดสโดนใบมิโมซาปิดไหมไม่ปิดไปปิดโดยใครไปปิดโดยนี่แหละครับปิดโดยโนเอลเรียบร้อยเนี่ยผ่านแล้ว ถ้าเมื่อกี้ไม่พลาดจะสวยงามกว่านี้อันนี้พลาดเองไม่เป็นไรอ่ะก็ประมาณนี้ อ่ะไปเปิดของดูก่อนนะครับ ทีมจะมีใครด่าน75นะครับเดี๋ยวด่าน 75
80 เซตไหนดีสุดครับ
เดี๋ยวทีละด่านทีละด่าน ทีละด่านด่าน75นะครับเมื่อกี้มีใครบ้างครับมีจูเลียตโนเอลมิโมซาลาเดสครับผมดูจูเลียตนะครับดูจูเลียตอุปกรณ์จูเลียตก็จะเป็นเซตนี้ครับอุปกรณ์จูเลียตตามนี้เลย
ลาเดสเน้น MATK ได้ไหมครับ
ต่อไปเราไปไวนะเราไปไวนะเพราะว่ามันเหลืออีกหลายชั้นอุปกรณ์จูเลียตครับอุปกรณ์โนเอล โอเคนะอุปกรณ์โนเอล โอเคครับต่อไปเป็นอุปกรณ์ของมิโมซา อุปกรณ์มิโมซาครับ
ผมไม่มีอุปกรณ์สีม่วงอะครับ
คือใส่อะไรเลยก็ได้เหลือๆครับผมให้มันเอาไปฮิวกับชุบเฉยๆครับ ต่อไปจากมิโมซาก็จะเป็นลาเดสครับอุปกรณ์ลาเดสครับผมไม่มีอะไรมาก
จูเลียตของไม่พอใช้ ATK 75 จะไหวไหม
def ล้วนๆใส่ def ล้วนๆ อันนี้ยืมมาจากใครวะอันนี้ยืมมาจากมาอะไรครับผมโอเคตามนี้เลย วิธีการผ่านดันหอ75แบบง่ายๆ very good well well.
ลาเดส เน้น MATK ได้ไหมครับ